น้อมไปที่หลวงปู่ดูไปจากำลังจกกักรพพัดตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตไปจมรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นในอธิษฐานไว้แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุโลกโอปาจิกะมนุษย์และสัตว์ทัางหจะยังเวียนว่าย้าเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดแผ่ให้ผู้วิปกกกปกะกองตุนรมบัญญั้ามงหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานจะช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นก็พิมานปรับพงทั้งหลายส่งวิญญาณสาเพ Chào subscribe